สวัสดีครับ ผมเรเชษฐ์สิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปตอนที่ 6 นะครับ ที่ผมจะมาพูดเกี่ยวเรื่องของตัว coroutine ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวเรื่องของการเขาเรียกว่าการ cancel นะครับ หรือการยกเลิกนะงานที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตัว coroutine บ่อยครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะนึกภาพว่าเราอาจจะมีการรันงาน background อะไรบางอย่างนะครับ ที่ตัว coroutine เช่น มีการ feed ข้อมูลมาจากเซิร์ฟเวอร์ มีการคิวลง query หรือค้นหาอะไรบางอย่าง แต่ว่าบางทีงานตรงนั้นเนี่ยมันอาจใช้เวลานานเนื่องจาก network นะครับหรือปริมาณข้อมูลที่มันเยอะมาก บางทีเราต้องการจะเพิ่ม option ให้กับ User เนี่ยให้สามารถทำการ cancel หรือยกเลิกงานที่กำลังรันอยู่ได้ ซึ่งตัว coroutine เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่ใช้ในการ cancel ให้เลยนะครับ ซึ่งทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองทำกันเลยนะครับ เบื้องต้นก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเขาเรียกว่า copy code นะครับ ส่วนที่ผมทำไปอยู่แล้วนะครับ มันจะได้เร็วนะครับ ก็ผมจะทำการ copy code มาวางอย่างนี้เลย โค้ดตรงนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดที่ใช้ในการสร้างเจ้าตัว coroutine ของเราขึ้นมา เหมือนทุกทีแหละ แต่คราวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าผมจะมีการสร้างตัวแปรมารับตัวหนึ่งที่ชื่อว่า job ตัวแปร job เนี่ยนะคือ object นะครับที่ใช้ในการควบคุมเจ้าตัว coroutine ของเรา หนึ่งในการควบคุมนั้นก็คือการ cancel นะครับ เราสามารถ cancel งานที่มีอยู่ภายใต้ coroutine เหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งในงานนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือแค่เป็นการเขาเรียกวน loop ฟังก์ชันชื่อ repeat นะครับ จะเป็นการวน loop นะครับ ทั้งหมด1,000ครั้งส่งผลทำให้โค้ดเนี่ยถูกเรียกหมด1,000ครั้ง จริงๆเราจะแทนโค้ดตรงชุดนี้เนี่ยด้วยคำสั่งของ for loop ก็ได้นะครับ ในการ for loop นะครับ0ถึง999 นะครับ หลังนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ทำการเขาเรียกว่าเหมือนกับ print ค่า counter ในการ print ค่า counter แต่ละครั้งนะครับ ที่มันทำการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งผมมีการ delay นะครับประมาณ 1 วิ ก็ส่งผลทำให้เมื่อผมทำการรันโค้ดเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเห็นมันกันมีการ print log นะครับค่า counter ไปเรื่อยจนกว่าจะครบทั้งหมด 1,000 ครั้ง แต่ถ้าเกิดมองว่าตรงนี้คืองานแล้วเราบอกเฮ้ยฉันขี้เกียจที่จะเขาเรียกว่า รองานนี้ละฉันต้องการจะยกเลิกนะครับ ซึ่งเราสามารถทำการยกเลิกได้ทั้งหมด 3 กรณีนะครับ เอากรณีแรกก่อนคืออาจจะทำปุ่มบางอย่างให้กับ User ทำการยกเลิกนะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับเราก็สามารถทำการเขาเรียกว่าอาจจะเขาเรียกว่าสร้างเป็น coroutine ตัวหนึ่งเพื่อจำลองแล้วกันอิสระจากกันนะครับ ผมขออนุญาตก๊อปมาเลยนะครับ coroutine ที่ผมทำการก๊อปมาชุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีการ delay ไว้ประมาณ 5 วิ หลังจาก 5 วิผมจะทำการเรียกคำว่า job.cancel ก็คือพูดง่ายใช้ object job ที่ผมบอกนั่นแหละในการควบคุมไอ้ coroutine ตรงนี้นะครับโดยการบอกว่าให้ยกเลิกงานอะไรก็ตามที่กำลังทำอยู่นี้ให้ยกเลิกซะนะครับ ซึ่งในกรณีนะครับทันทีที่ผม cancel ปุ๊บ ไองานตรงนี้ก็ถูกเขาเรียกหยุดทำงานนะครับ เอาละผมจะทำการรันให้คุณดูนะครับ demo 6 เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าตรงนี้จะมีการปริ้นขึ้นมาเพียงแค่ 5 ครั้ง เพราะว่า ผมหลังจากที่ผ่านไป 5 วิผมจะทำการ cancel นะครับ 1 2 3 4 5 จุดละ นี่คือตัวอย่างของการ cancel นะครับของเจ้าตัวงาน coroutine ซึ่งการ cancel ตัว coroutine เนี่ยยังสามารถ cancel ได้กรณีนึงก็คือการ cancel ในการกำหนด timeout ว่างานใน coroutine เนี่ยนะครับให้เขาเรียกว่า ทำได้ไม่เกินกี่ millisecond ตรงนี้ผมขออนุญาตที่ทำการสร้างเป็นตัว อีก demo หนึ่งเป็น run demo 7 แล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการ comment โค้ดตรงบริเวณด้านบนนะครับ ผมมีโค้ดส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตก๊อปวางเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ผมทำการก๊อปวางโค้ด demo อันที่ 7 นะครับเข้าไป ในโค้ด demo ที่ 7 นะครับ ผมก็ทำการ ใช้เจ้าตัว coroutine scope เอ้ยที่ใช้เจ้าตัว global scope launch เหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงว่าครั้งนี้ผมจะหุ้มนะงานนะครับที่ผมต้องการจะรันไว้ภายใต้ตัวชื่อ with timeout ซึ่งตัว with timeout จะเป็นฟังก์ชันที่ เขาเรียกว่าเหมือนตั้งเวลาไว้ว่า ทันทีที่มันถึงเวลานี้ก็คือ 5 วินะครับก็คือ duration ทันทีที่มันถึงเวลา 5 วิปุ๊บโค้ดทุกอย่างที่อยู่ในนี้ ไม่ว่ามันจะเสร็จหรือไม่เสร็จยังไงนะครับ ก็เอาว่าถ้ามันไม่เสร็จแล้วกัน ถ้ามันยังไม่เสร็จมาถูกยกเลิกไป นะครับ ก็หมายความว่ามันก็เป็นการถูกยกเลิกในการใช้ time out ตรงนี้เป็นการกำหนด ในกรณีนี้เราไม่ต้องทำการสร้างตัวแปร job นะครับ เพื่อจะทำการมา cancel มัน เราสามารถ cancel ในการกำหนดเป็นลักษณะของ time out ได้เลย จะเริ่มเห็นแล้วว่าเจ้าตัว coroutine เนี่ยมันก็จะมี operator มาอำนวยความสะดวกนะมากมาย แทนที่เราจะต้องแบบไปนั่งเขียนจัดการเองเหมือนอย่างในพวก async task อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะลองรันกันดูนะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นเลยว่าโค้ดนะครับที่รันอยู่ภายใต้ with timeout จะทำการ รันได้ไม่เกิน 5 second นั่นเองนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวรอมาเริ่มรัน 1 2 3 นะครับ 4 5 แล้วก็หยุด โอเคป่ะเพราะตรงนี้มัน 5 แต่ถ้าผมเปลี่ยนอย่างนี้เป็น 8 นะครับเป็น 3 ดีกว่านะครับแต่คุณก็จะเห็นว่ามันก็จะรันได้แค่นะครับ 3 ตัวนะครับ เพราะว่า time out เราอยู่ที่ประมาณ3 second 1 2 3 หยุด โอเคครับ ในเคสนี้ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วการ cancel ครั้งยังมีกรณีหนึ่งครับนะคือกรณีนี้ถ้าในการ cancel นะครับเจ้าตัว coroutine เนี่ยยังมีกรณีนี้คือกรณีที่เขาเรียกว่าเราปิดแอปนะครับ ไปเลย คือพฤติกรรมโดย default เนี่ย coroutine ที่ถูกสร้างมาจากตัว global scope นะครับ มันจะเป็น coroutine ระดับแอป หมายถึงว่า มันจะมีความสามารถในการดักว่าแอปเราเนี่ยยังคงรันอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังคงรันอยู่นะครับทันทีที่เขาเรียกว่าเราออกจากแอปไปเนี่ยมันทำการถูก terminate อัตโนมัตินะครับ ก็หมายความว่าคุณถ้าออกจากแอปเนี่ยคุณต่อให้คุณไม่มีตัวนี้นะลบมันทิ้ง โค้ดที่อยู่ภายใต้ coroutine ก็ถูกยกเลิกอยู่ดี คุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะคงทำงานต่อไปเรื่อยนะครับ มันจะถูกทำลายแล้วก็ถูกยกเลิกอัตโนมัติ เอาละนะครับ เหมือนจะจบนะครับ แต่คลิปนี้คงจะจบเท่านี้ แต่จริงๆแล้ว ผมต้องบอกว่าการ cancel ของคุณเนี่ยมันไม่ได้ cancel ทันทีทันใด ยังมีจุดอ่อนอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดให้ฟังว่าการ cancel แบบนี้นะครับ อย่างเนี้ยมันมีจุดอ่อนยังไงอยู่นะครับ มันมีการถ้าดี cancel แบบนี้นะฮะ มันมีจุดอ่อนอยู่นะครับ ก็คือเป็นจุดอ่อนเหมือนกับที่พวก thread อื่นๆ เคยเจอกันก็คือมันมีโอกาสที่เขาเรียกว่าทันทีคุณเรียกฟังก์ชัน cancel โค้ดตรงนี้ยังคงสามารถวิ่งออกไป ยังคงสามารถวิ่งต่อได้ประมาณสัก3-4 รอบนั่นเอง จะทำยังไงให้ make sure ว่าทันทีที่คุณเรียก cancel โค้ดตรงนี้จะหยุดทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน โอเคครับ สวัสดีครับ